กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแต่เมื่อวานนี้ไม่มีเวลาที่เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับท่านเพิ่งมีโอกาสวันนี้ครับ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ล้างออกนะครับไม่ใช่ไม่ล้างไม่ออกครับเคยล้างมาแล้วครับท่าน ผมก็ลงคลิปที่ทำการล้างเหรียญบอกพี่ๆเพื่อนน้องไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันครับประมาณ 3-4 คลิปครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านที่อยากจะรู้ว่าวิธีการล้างเหรียญนั้นทำแบบไหนเหรียญถึงจะสะอาดขอให้ กลับไปดูในคลิปเก่าๆแล้วกันนะครับ เรารู้ครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ UNC แล้วผมรับรองได้เลยว่านักสะสมมือสมัครเล่นเนี่ย แทบจะทุกคนครับรวมทั้งผมอีกคนหนึ่งครับ ไม่มีแล้วครับในระดับ UNC ถึงมีก็ส่วนน้อยมากครับท่าน1 10 ใน 100หรือว่า5 ใน 100อะไรประมาณนั้นนะครับที่มีใน UNC นะครับสำหรับมือนักสะสมมือสมัครเล่นนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น มีแทบจะทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่นะครับท่านบางคนอาจจะมีเยอะบางคนอาจจะมีน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน เรามาดูครับเหรียญนี้เป็นลักษณะของเหรียญแบบไหนครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ยคิวปริเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน เรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับท่านดูสิครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่าเนี่ยครับท่านเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับแบบนี้ครับไม่เป็นไรครับ นักประวัติศาสตร์ของเหรียญจะอยู่ครบท่านครับท่านถ้าทำการล้างแล้วมันสึกหร่อน ล้อออกไปแน่นอนครับแต่น้อยจะมากแค่นั้นเองครับท่านสำหรับประวัติศาสตร์ของเหรียญแต่ละพศนะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองที่ได้มาเหรียญนี้ที่ได้มาเมื่อวานนี้ครับดูสิครับเนี่ยขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยดูใกล้ๆไปเลยครับซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับสุดยอดไหม คมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้ครับไม่มีการสึกหรอเลยนะครับนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับท่าน แต่เสียอย่างเดียวขอบวงกลมด้านนอกครับ มีรอยบุบรอยบี้เยอะพอสมควรครับแต่ตรงกลางไม่มีเลยนะครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับครบรอบแล้วครับไม่มีเลยครับท่าน แบบนี้เนี่ยครับสวยงามหายากลำบากมากครับกว่าจะหาเจอได้แต่เหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรดีกว่านะครับ นี่ครับชัดเจนแล้วครับเมื่อกี้มัวๆอยู่ครับท่าน ประเทศไทยครับ อักษรบิว3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4เอาห่างออกมานิดนึงนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้นะครับท่าน ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ.
2537ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2537 นี้นะครับท่าน ไม่ได้ติดแน่นอนครับท่านจำนวนการผลิตดูท่าทางจะเยอะมากๆเลยด้วยสิครับเนี่ยตอนที่ผมดูคู่มือไปด้วยเนี่ยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ150 ล้านเศษๆเลยครับท่านมันเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดิบพอดีครับท่านขยับขึ้นมาจากข้อมูลเก่า80 บาทครับขยับขึ้นมาอีก20 บาทครับเป็น100 บาทพอดิบพอดีครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญครับตกที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ